สวัสดีครับ มือหนึ่งจับกล้องนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม เอฟซีทุกผู้ทุกคน ที่เขามาใหม่ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ Phaisan Farm นะครับ เบิ่งช่อง อยากเบิ่งคลิปเก่าๆ ก็กดเบิ่งนะครับเด้อ Phaisan Farm มีของดีๆ เบิ่งนะครับ ที่ผ่านมาก็ได้ ที่ไปทางหน้าอีกก็ของดีๆ นะครับ มื้อนี้มาตัดกล้วย แล้วก็มาแต่งกล้วย แต่งใบแห้งออก เป็นจั่งใด หน่วยเป็นหยังคือได้แต่ง เพราะว่าแต่งแล้วหน่วยมันก็สิตึง เคี้ยบัดใหญ่ ไปเบิ่งนำกันนะครับ เฮ็ดวิธีใด โอเคครับ ไปเบิ่งกันครับ นี่นะครับ ที่แต่งแล้ว แต่ว่าต้องเคลียร์ใบออกจั่งซี้นะครับ เอาใบออกจากรองเหง้ามัน ว่าเฮาใส่ปุ๋ยก็สิใส่รองเหง้า ใส่รองเหง้าแล้วก็น้ำหยด เอาปุ๋ยใส่หม่องน้ำหยดนะครับ ถ้าเฮาอัดปุ๋ยมาก็มาตามน้ำหยดนี่ครับ เคี้ยกล้วยสิใหญ่จั่งซี้นะครับ เคี้ยกล้วย มองไปมีแต่เคี้ยกล้วยแล้วครับ อันนี้สิได้มาเอารถแทรกเตอร์มา รถไถดันออกครับ ดันให้มันเป็นแปลน รถไถมาเคลียร์ออก นี่นะครับ มันเคี้ยกล้วย มันเวลาเฮาบ่ได้อัดปุ๋ย อัดปุ๋ยมันสิหน่วยงาม หน่วยใหญ่ แล้วก็ใบแห้งมันก็สิมาเกี่ยวมาพันหน่วยกล้วย แล้วก็ต้นนี่สมบูรณ์ หน่วยก็สิใหญ่ ฟาร์มของผมเองนะครับ ฟาร์ม หน่วยกล้วย อันนี้บ่งามปานใดครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยได้น้ำ น้ำผมบ่ได้มาดูแล ผมมีแต่มาตัดเอานี่ เลยมาจ้าง เลยให้คนงานมาเฮ็ด จ้างคนมาคีนใบกล้วยให้ บ่มีเวลา ผมมีสองฟาร์ม เวลาหน่อย เอาไปเบิ่งนำกันนะครับ วิธีเฮ็ด วิธีแต่ง เสียมันเป็นจังซี่นะครับนี่ ใบเป็นต้นสังหลังสินะครับ บ่มีใบ ตามธรรมดาใบแห้งสิหลาย ใบแห้งสิเป็นซี่นะครับนี่ ย่อยย้ำยางสิ เวลานั้นก็เคี่ยน้อยหน่วยน้อย อันเฮาเฮ็ดใบออกแล้วเกลี้ยงไม่ลอยแล้วก็อัดปุ๋ยเอาปุ๋ยใส่มันก็ลงฮอดพื้นได้ งาม จังซี่ล่ะเคี่ยน้อยนะครับเคี่ยน้อยเด้อนี่ อันนั้นสิเคี่ยใหญ่ เคี่ยในใหญ่หน่วยใหญ่ กล้วยไทยนี่เฮา ให้น้ำให้ปุ๋ยดีมันสิขยายออกมานะครับอยู่กลางนี่มีบ่มีต้น แล้วมันสิยับมาเลยยับมาเลยยับมาเลยขยายออกทางนอก กล้วยไทยทนครับโดนปลูกทีนึงได้โดน เฮาดูแลได้มีแต่หน่วยไง กินกับหวานดี โอเคครับไปเบิ่งวิธีการทำนะครับ ไปเลยชิมต้นกล้วยนะครับ ไปนั่งก่อนนะครับนี่ ชิมใบกล้วย แต่งใบกล้วย อุปกรณ์มีกี่ เกี่ยว หาใหม่ก็ไม่เห็น จะเอากอใบแห้ง ใบ สีเหลืองเนี่ยออก แต่งใบตัดใบแห้งออก ใบออกเหลืองใบเก่าๆเฒ่าๆเนี่ยก็รีออกรีออก นี่นะครับแต่งออกให้เป็นที่นะครับ อันนี้ผมจะบอกไม่จะให้ว่างมันใส่ผมหัน แต่งออกไกลๆต้นจริงๆครับ เวลาที่ใบแห้งที่ไม่มี เกี่ยงมันบ่ แล้วก็นี่ เขี้ยกล้วยมันก็ใหญ่ อัดปุ๋ยมากก็ ปุ๋ยจะลงมาพื้นพอดี อันต้นเงานี่เพิ่นแต่งเพิ่นเอาใบออก ตามธรรมดามันจะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ ให้คนงานไม่เห็นเนี่ยบ่ได้เอาออกเลยนี่ นี่รถมาดันออก รถไถมาดันออก รถไถมามันเคลียร์กล้วยแล้วครับ เคลียร์กล้วยเคลียร์ใหญ่มาครับ อันนี้ผมตัดคู่อาทิตย์ครับนี่ ตัดกล้วย คู่อาทิตย์ ออเดอร์หลาย ออเดอร์หลาย อาทิตย์ละ 700-800 พาว แต่ว่าตั้งสั่งออก ออกทางนอก แต่เฉพาะเจ้าของนี่ต่างหาก ของขาย ปลูกก็หลายนะครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ผู้ติดตาม เอฟซี มื้อนี้หมด จบเท่านี้นะครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่ครับ ซิมใบกล้วย ซิมใบกล้วย ตัดแต่งใบกล้วย แต่งต้นกล้วย สิออกเฮ็ดจั่งซี้นะครับนี่ กล้วยสิงาม แต่สิคลีนออกดีๆ ตัวไหนมันตายก็สิตัดออก ไว้ก็เดินสายยางน้ำครับ นี่เดินมาไว้เลยครับนี่ ยางน้ำ สายยางน้ำหยด น้ำหยดมา ปล่อยน้ำมาบัด ปล่อยน้ำมาก็เอาปุ๋ยหว่านหม่องน้ำหยดลง งามไปยังครับบัดนี้ แต่งง่ายๆ ครับ มีเกี่ยว เกี่ยวด้ามสั้นกับเกี่ยวด้ามยาว ด้ามยาวก็ตัดตัวสูง ด้ามสั้นก็ตัดตัวล่าง เฮ็ดง่ายๆ ให้คนงานมาเฮ็ดก็ซ้ำกันก็ ลาวก็เฮ็ดดีดอก แต่ว่าลาวบ่เคลียร์ออกให้